ใช่ยากันมันคือวัดไฟครับมันคือเอาคนอะไป สมมตินะผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างสมมติผมเจอกับ LK เปลี่ยนมาเล่นปืน15กระบอกใช่ปะ เล่นปืนล่อไฟเลย15กระบอกหรือไม่ก็10กระบอกพวกผมเล่นกัน3กระบอก พอผมโดนยิงใช่ไหมผมยิงกดผมโดนยิงล่วงรถผมแดกยากันผมวิ่งเข้าวงไฟเลย เท่ากับว่าถ้าไฟตรงนั้นจบ ไอ้พวกแล้วมันชุบยาก มันคือชุบยากด้วยพอชุบยากปุ๊บไอ้พวกปืนที่อยู่บนไฟอ่ะมันก็จะเล่นกันไม่ได้แล้วมันก็ต้องบังคับให้ปืนที่อยู่บนรถอ่ะ มันลงมาเล่นเพื่อช่วยเพื่อน อ๋อนี่ไง
ไอ้แล้วไอ้ที่ แข่งกันนะเนี่ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะจะบอกให้คือลุงเนี่ยเข้ามาชวนผมว่าสตาร์กับแฟมเล่นกันไหมผมบอกเออลุงเดี๋ยวเราร่วมกันจัดแล้วลุงพูดคำเดียวเลยรู้ป่ะลุงพูดว่าอะไรมึงไปถามเขาดิลองดูนะเขาสักทีลองไปถามเขาดูดิ
One shot one kill ครับไปเจอ จุดตรงนี้ครับ
อะไรอะช่องแชทบอกว่าจะมีซีซั่น2ไหมครับอ่ะ
Hey, hey, wake up, wake up.
นาทีที่เท่าไหร่วะ
ซีซั่น 2 ไหมครับรับสปอน
ผมไม่ได้การจัด แข่ง
อาจทั้งฝั่งเราก็ได้
น่าลุงอะ
ไรรักครับปัจจุบันนี้
ลุยด้วยกันเลยทีเดียวดีกว่าไหม ไหนๆเราจะเล่นสองคนอะ
มีปัญหาอะไรครับผมสำหรับ
มันเป็นอย่างนี้พี่ คือลุงเนี่ยเข้ามาชวนผมว่าสตาร์กับแฟมอะเล่นกันไหมเพราะแฟมอะ
จุดตรงนี้ครับ
อืม
เขาไปเล่นกับแฟม 1.0 ถูกป่ะ
อืมอืมอืม
ผมบอก ลุงไหนๆเราจะเล่นสองคนอะเราชวนเพื่อนๆเรามาลุยด้วยกันเลยทีเดียวดีกว่าไหม
อ๋อก็คือคิดกับ
จริงๆอะลุงอะแต่
อืม
ผมบอกเออลุงเดี๋ยวเราร่วมกันจัด แล้วลุงพูดคำเดียวเลยรู้ป่ะลุงพูดว่าอะไร
เจอกันที่
อ่า
เขาหลอน
แถวโซนเมืองนนท์ครับ
เขาบอกอย่ากูเข้าไปเอี่ยวอย่ากูเข้าไปเอี่ยวอย่ากูเข้าไปเอี่ยว อย่ากูเข้าไปเอี่ยวอย่ากูเข้าไปเอี่ยว อ่ะไม่เป็นไร กูเองงั้นนะ
กูเอง กูเอง
อืมอ๋อแล้วก็เชื่อแล้วนี่ก็ใส่
มึงไปถามเขาดิลองดูนะเขาสักทีลองไปถามเขาดูดิ
มาดูในส่วนของเซตใหญ่กันบ้างนะครับผมของทีม
จริงไหมอ่ะ เหมือนเขาหลอนน่ะลุงอ่ะ
ไรรักครับปัจจุบันนี้ได้ทำการมารวมตัวกันอยู่ที่
โดนมาเยอะโดนมาเยอะ
ต้องบอกว่าอย่างงี้ครับผมมาไปชวนคิงเล่นจริงๆนั่นแหละผมไปชวนสตาร์ทาวเล่นเฮ้ยเรามาจัดไอ้นี่กันไหมแข่งแบบชนเมืองไงนึกภาพป่ะผมไปเยือนนู่นนี่จะได้เจอแล้วทีแล้วคิงอ่ะ
หน้าบริ
ก็เสนอ ไปชวนเพื่อนๆมาแต่ถ้าบอกผมบอกไว้เลยนะถ้าไม่มีคิงก็ไม่มีรายการนี้ต่อให้มีผมคนเดียวผมก็ไม่สามารถทำแบบคิงได้ที่จะสามารถชวนคนอื่นมาร่วมด้วยได้ อันนี้ถ้าไม่มีคิงรายการนี้ก็ไม่เกิด <coughs> อันนี้ผมยกให้คิงผมยกให้คิงเครดิตนี้ผมยกให้คิง ผมมีแค่ไอเดีย ส่วนคิงมันมี connection ที่ดี <coughs> อันนี้ผมยกให้คิง เพราะว่าเราคุยกันว่า <coughs> เราคุยกันอย่างนี้ว่า คิงบอกว่าเนี่ยพอจัดอย่างนี้ปุ๊บ <coughs> เราก็นั่งคุยกันว่าเฮ้ยสมมตินะถ้าเราจัดอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างเบคอนอย่างเงี้ยเมืองบางเมืองนะที่อาจจะแบบไม่ได้แบบมีสตรีมเมอร์เยอะ พอพวกเราไปเล่นเฮ้ยมาดูเมืองนี้ดิเฮียว่าเขามีวิธีการเล่นแบบไหนวะเผื่อคนสนใจ ไปเล่นเมืองเขาอะไรประมาณเนี้ย ไปเล่นเมืองเขาเมืองนี้เป็นไงวะเบคอนเป็นไงวะ เราไปเล่นเมืองเขาดูดิ ไปเหมือนเราไปโปรโมทให้เขาด้วยอ่ะกับเมืองเขาอ่ะ คิงก็ จัดการ run กันเลย ช่วยกัน run GTA อันนี้ต้องยกให้คิงครับต้องยกให้คิง ใช่ยกให้คิงอันนี้ยกให้คิงเลย ผมว่ามีแค่ไอเดียแต่ผมว่าไม่มี connection เหมือนคิงครับ <coughs> คิงมันเก่งคิงมันธุรกิจ เก่งอ่ะน้องมันเก่งน้องมันฉลาดจัดเลย ผมก็แบบว่าไปคุยกับน้องๆแหละแบบว่า มี ไอเดียนั่นแหละกับทำอะไรบางอย่างที่พวกผมก็นั่งเข้าไปดูน้องมันนะ
บริเวณคุกใหญ่ครับผม
ไปถามเขาดูอ่ะบอกดูงั้นเดี๋ยวเราจัดร่วมกันสองคน
ก็เตรียมเซตให้กับ66 ครับ
ไม่เอาเองลุยเลยน้อง
พร้อมรับมือต่อไปฮะ
อย่าเอาพี่เข้าไปเอียว เพราะว่าถ้ากูเป็นลุงถ้าผมเป็นลุงอะผมก็ต้องคิดเนาะเพราะว่า
พอส พลัมคอนโดครับ
อีกรายการหนึ่งก็มีปัญหากันกับลุงเคยมีปัญหากันอันนี้นึกออกไหม
อ่ะ อ่า
นี่คืออะไรเขาอยู่
อ่านึกออกนึกออก
มันก็ต้องแบบ
คอนโดพี่โรเบิร์ตหรือยังไง
ผมเข้าใจแกอยู่
อืม
พอทราบไหม
ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วต้อง
ไอตะเนี่ยนะพี่ผมจะบอกให้เห็นน้องมันหน้ากล้องมันเป็นอย่างนั้นแต่น้องมันไอตะมันหัวดีกับ คนอื่นเยอะนะไม่หมายถึงหัวไวนะมันไม่ได้แบบว่าทุกคนอาจจะดูมันฮาดูมันตลกอาจจะดูมันพูดตรงๆอาจจะดูแบบ ปัญญาอ่อนน่ะไอ้เหี้ยแต่น้องมันเวลามันน้องมันคุยงานจริงๆมันไม่ใช่หน้ากล้องนะเว้ยมันกับอีกคนนึงเลยนะ คือมึงมองว่ามันโง่อ่ะกูจะบอกให้ว่ามันไม่ได้โง่ มันรู้ว่าเรื่องอะไรเยอะแยะ มันไม่ได้โง่ ผมจะบอกให้ น้องมันไม่ได้โง่
มีระแวงบ้างอะเนาะจริงปะล่ะ
ใช่ แต่ตอนแรกว่าจะให้มันไปเล่นแบบทุกคนอะเซิร์ฟกลางกันหมดเลยนะหมายถึงเราทำเซิร์ฟขึ้นมาเซิร์ฟหนึ่งอะแต่อย่างนั้นมันจะได้อะไรถูกปะ
อ่าครับ อ่าใช่
แล้วนี่ดูเหมือนเป็นการผลักตำรวจให้กับเพื่อนนะครับผม
ผมว่าเราต้องไปเล่นเซิร์ฟเขาด้วยเขาเซิร์ฟเขาน่าจะได้ ก็ต่อให้
จริงนะอันนี้ดีนะใช่อันนี้ดีดีมากเลยนะอันนี้
ยังไงก็ได้อะ
ครับ
ทั้งฝั่งเราก็ได้ whitelist คนอื่นไปเดินเล่นฝั่งเขาได้ whitelist เราเข้ามาแล้วคนดูแบบ
เอาจริงพี่ถ้าพูดด้วยด้านผลประโยชน์อะ ก็ไม่ได้ได้อะไรหรอกแต่ว่าได้ความสนุกเฉยๆผมคิดว่ามันแค่ความสนุกเลยเว้ย
อืม อืมผมว่ากำไรคนดูด้วยนะ คนดูได้ดูอะไรมันๆอ่ะที่มันแบบไม่คิดไม่ฝันว่าประเทศนั้นอ่ะ อาจจะมาแบบว่าเอ้ยแก๊งนั้นมาชนกับแก๊งที่ประเทศนี้ประเทศนี้ต้องกลับไปชนกับแก๊งประเทศนั้นมันไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบอ่ะ
แม่อยากรู้เลยครับว่า 66 ใหญ่ตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนครับ ต้องรอดูนะว่าตอนนี้คือไวรัสเนี่ย
คือ
อืม
รวมกันหน้าคุกการันตีแล้ว
มันคือความแบบเท่าเทียมกันอ่ะที่ได้เจอกันแค่นั้นเอง
เป็นการตั้งด่านท่องเที่ยวครับ
อะไรอะช่องแชทบอกว่า
นะฮะ
จะมีซีซั่น2ไหมครับอ่ะ
คำว่า 66 นี่ อยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่รู้ไม่รู้คนนี้ผมไม่รู้
นะฮะ
อยู่ที่อารมณ์อะ
จะมีซีซั่นสองไหมครับรับสปอนได้และ
ผมไม่ได้การจัดแข่งไง
อุ้ยแล้ววงแดงครับ
พัฒนาไประดับหนึ่ง
เอาจริงๆ
อาณาเขต
อืม
วงแดงมาครับตัว
ถ้าจะรับจริงๆ
เดี๋ยวรอ2-2รอ2-2น่าจะบัน
อะ
ใครตัวมันแล้วครับวงแดงเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหจับเข้าคุกสถานเดียวครับแล้วมอโคไอเลิฟยูหายเรียบร้อยตามไป
หลายล้านตอนเนี้ย
อืม
กันครับผม
หลายล้าน
ตอนนี้ทำมามันอะ
โอ้โห
เออทำเอามันอะทำเอ
เหนื่อยที่หายด้วยเหนื่อยด้วย
ไปแล้วครับ
เหนื่อยนะ
าให้คนมันจำเฉยๆอะ
เดี๋ยวรอดูครับว่ามอกโคนี่จะไปเกิดที่ไหนฮะ
ผมว่าทำเลยแนะนำให้ทำซีซั่นสองอ่ะให้มันมีเพราะ
ต้องหาคนมาคุมเพราะว่าที่ผมอยากทำอันเนี้
ในรูป
ซึ่งตอนนี้ในภาพโดยรวมนี่จะเป็นทางด้านของ
ยเพราะว่าเดี๋ยว เดือนสี่เดือนห้าเดือนห้าเนี่ยผมก็ต้อง ไปทำบางอย่างที่ผมต้องทำแล้ว
ไวรักนะที่ รูปแบบการครองเกมเนี่ยค่อนข้างที่สูงกว่า
เดือนสี่เดือนห้าที่ถึงไงนะนั่นก็อีกเดือนกว่าดิ
66 ครับ
ใช่
เดี๋ยวมารอดูทางด้านของ
เอาละพี่อาร์ต
คุณมอกโคครับจะไป
ไปฝาก
<coughs> เดี๋ยวซีซั่น2ถ้ามีซีซั่น2นะรู้ไหมการเปลี่ยนแปลงจะคืออะไร ซีซั่น2ผมเคยคุยกับคิงอยู่ เราจะไม่ได้มา All Star ละ เราจะมาในนามของ JK หรือว่านามของเสียไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยไม่ได้มาในนามแฟมก็คือมาแบบ มา JK เลยถ้ามีซีซั่น2นะ เพราะว่าผมเคยคุยกับคิงอยู่ ว่าผมมองว่าหลายคนก็คงอยากดูอะ JK เต็มระบบเสียไม่ได้เต็มระบบ LK เต็มระบบว่ามันจะเป็นแบบไหน ใช่เราจะมาในนามแก๊งเลยถ้าในซีซั่น2ถ้ามีนะถ้ามีนะถ้ามีนะ
โผล่ตรงไหนฮะมาดูฮะ
ฝากพี่แกติดตามหน่อยเพราะว่าอันนี้ความลับเลยนะ
อ่ะทำอะไรพี่
เพราะคิงทำโอลิแฟนครับ
ส่งเมืองแล้วกี่แก๊งไม่รู้ครับไม่รู้ต้องรอคิงต้องรอคิงถ้ามีซีซั่น2เดี๋ยวรอซีซั่นนี้จบก่อนว่ามันจะเป็นยังไง feedback
ฮะ
โอลิแฟน
ว่า
เอาดี
นี่ครับมันสมองระดับ
จริงปะเนี่ย
เป็นทำเกมทำ
โค้ครับ
อ่ะ
เกมเดี๋ยวก็เห็นเองแหละเกมแบบ
พยายามรวมให้ได้
เอาเกม
เกมตำนานอะสองเกมเลยอะ
ครับผมเชื่อมั่นในหน่วยงานนะ
อย่าบอกนะว่าจะมีคนเลี้ยงหมู
นี่ครับบอกเพื่อนก่อนครับ
ไม่ใช่เกมในตำนานเลยเกมแบบเก่ากึกเกมคอมนี่แหละสองเกมเลยซื้อมาสองเกมเลยกว่าจะดิวได้
เริ่ม regroup ขึ้นมาครับสำหรับ 66 นั่นเองครับ เกมตามอยู่พอสมควรเลยครับสำหรับ66ถ้า
เขาอยากได้กันให้ควัก
เอาดี
ชนะไฟนี้ได้
ก็ไปต่อ
คือจริงๆอ่ะ <coughs> คือการแข่งขันเนี่ยมันเหนื่อยตรงนึงรู้ป่ะคือมันไม่ได้แข่งขันแบบว่า ชั่วโมงหนึ่งหรือ40 นาทีอันนี้มัน5 ชั่วโมงนะ <laughs> มัน5 ชั่วโมงด้วย มันไอ้เหี้ยคนจัดเนี่ยเหนื่อยนะผมจะบอกให้คนจัดเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมมีไอเดียผมไม่ได้เหนื่อยนะผมไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่นะเราก็คุยเรื่องกฎกติกาแต่อย่าลืมว่าคนที่จัดเนี่ยสตาร์เนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> ผมจะบอกให้ไอ้เหี้ยหัวน่าจะหมุนนะผมบอกเลย คนภาคอีกไอ้เหี้ย
เราต้องไปก่อนเพราะว่า
ครับผม
มีผู้ใหญ่หลายคนไงมันต้องทำด้วยกันถ้าผมไม่ได้เต็มที่มันก็จะเสียผู้ใหญ่ด้วย
ต้องครับ นี่นะผู้ชมนี่มีการถามมาครับไร้ลักครับผมไหวชิว
อืม เอกช็อตของพี่เกตมาแล้ว
วันนี้พี่ว่าวไม่ไปร้องเพลงเหรอครับ
<laughs>
การที่ทำแบบนี้ออกมาได้เนี่ยผมบอกเลยไม่มีใครที่สามารถ
เพลงอะไร
คิดแล้วก็จะทำได้นะไอ้เหี้ยมันกฎกติกามันต้องเป๊ะทุกอย่างมันต้องคิดมันต้องเกิดการประชุมกันหลายครั้ง เรียกตัวแทนแต่ละเมืองมาคุยกันโอ้โหเยอะเยอะเยอะ ผมเนี่ยนอนอยู่เฉยๆสบาย <laughs> เดี๋ยวส่งไอติ
อันนี้คือ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไปช่วยภาคก็ได้นะไปช่วยภาคกับมักกะเหว่าอย่างเงี้ย
อันนี้คือ
ไม่ได้
ร้องเพลงด้วยเหรอ
บอกไม่ได้ใช่ไหมก็
ตอนเราไม่แข่งอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
คือรออ๋อบอกไม่ได้มันคือความ
ตอนเราไม่ได้แข่งได้พักยาวๆ
เพราะว่ามัน
ลับ
หน่อยอ่ะ
ถ้าเป็น
อ๋อ
ส่งไอติไปภาค
ผมเป็นเจ้าของคนเดียวแบบวอซีอย่างเงี้ย
อ๋อบอกได้ไง
อ่ะเราพูดได้ไงแต่อันนี้เรามีผู้ใหญ่หลายๆคนซึ่ง
อ่าใช่
นึกว่ามีร้องเพลงด้วย
มันไม่ค่อยดี
ให้แบบร้อง ระหว่าง
ไม่มี
มันมีเซ็นสัญญามันมีอะไรหลายปัจจัย
รอเวลาสักหน่อย
เอ๊ะเดี๋ยว เมื่อกี้สภาไหนโทรมาหรือเปล่า
ถ้าอย่างงี้พี่
ก็เห็นเองแหละมั้งเนี่ยเดี๋ยวก็ tie-in อาจจะมี
เอ๊ะแปลกๆ
tie-in ช่วงหลังๆถ้า tie-in เนี่ยในเนี้ย
ไม่น่ามีอะไรนะ
แปลกๆ
เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวรู้แหละเชื่อดิความลับไม่มีในโลกหรอกเดี๋ยวก็ออกมาเชื่อดิ
แต่ก็เห็น ใช่แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นความลับอะไรเลยพี่แต่ว่าผมแค่ไม่อยากพูดอย่างนี้หรอกไหมเพราะว่ามัน
ตีสองว่าไอติเล่น
อ่าเข้าใจ
มีหลายมัน
เกมดีกว่า
หลายหุ้นส่วนเนี่ย
มีผู้ใหญ่ใช่ถูก ต้อง
คู่ครับผมสำหรับ 56ครับ
อย่างน้อยเราก็ให้เกียรติเขาไงเพราะเราไม่ได้ทำคนเดียว
ต้องถูกต้อง ต้อง
Sound resumed.
อืม
จริงมันไม่ได้มีอะไรเลยพูดไปก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่แค่
นี่คอมเมนต์ทางบ้านนี่ก็บอกกันมาครับยังไม่ถึงเวลาของซาตานอันนี้
มันไม่อยากพูดเฉย
ครับพี่
รันยัง
ครับพี่
รันยัง
อะไรนะ อะไรนะ
รันยัง
มาดิ
อะเด